อันนี้ของของลุงเอาเสื้อเอ้ยไม่ใช่ของพระเอาพระ
ของของพระ สาธุสาธุ
<laughs> เอาอันนี้มาคืนกับซื้อสบู่อันนั้นมาให้ด้วยนะ
ได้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 
เดี๋ยวเอาไปฝากไปโรงเรียนนะคะ เออ
นี่ไม่เอาอ่ะ
อันนี้ข้างหลังก็เพื่อนไป
พากินไหนมา
อ้อมอ้อมไปทางหลังหลวงพ่อก็ได้ครับเฮียจะได้กว้างๆหน่อย
วันนี้คุณโยมศศิธร กิติ สาเรศได้มาทำบุญตักบาตรพร้อมในคุณโยม
พิพัฒน์
พิพัฒน์
ศุภกิจวัฒนา
สุภกิจวัฒนาได้มาทำบุญตักบาตรมาตักบาตรกับ พระลูกชายที่บวชไปเมื่อวานนี้ เมื่อเช้านี้ก็ไป ทำบุญ ทำบุญตั้งแต่เช้าๆเลยนะผ้าใหม่พระ กสิดิต วันนี้ก็มานั่งต่ออยู่ วันนี้จะให้ทำบุญแบบทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเช้าทั้งเย็นเลยจะได้เป็นพลังบุญให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขวันนี้ก็คุณแม่กับคุณพ่อมาทำบุญตักบาตรก็ขอ บารมีหลวงพ่อพระเจ้าจะยินแปลงจงปกปักรักษาคุณโยมทั้งสองขอให้มีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละพุทธิภาลาจิกังเมื่อเอ่ย ยะถาวาริวังหาภูราปาริภูริมติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
พีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนียจังวุตังปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังคุณพ่อก็ดีใจคุณแม่ก็ดีใจเห็นลูกชายสวดได้เลย
สวดได้ให้พรได้
สวดได้สวดได้เขาเขามีก็มีบุญเขาสวดได้เขาตั้งใจ เขาสวดเหมือนกับภาพเก่าเลย
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ตอนเข้ามายังสวดไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ใช่